สวัสดีค่ะ ออยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดต วีคที่ หก ของการ ตั้งครรภ์เนาะนะคะ วีคนี้ออยทำ ออยทำมาแล้ว วีคที่สี่ วีคที่ห้า แล้วก็สำหรับอันนี้เป็นวีคที่หกนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ไปพบคุณหมอมาด้วย ไม่น่าจะเป็นเมื่อวาน เมื่อวันพุธนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วเนาะ เมื่อวันพุธเนี่ยไปพบคุณหมอมาด้วย แล้วก็ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะไลฟ์เมื่อวานไง แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เออ แพ้ท้อง เพิ่ง เพิ่งคือแบบ อ๋อ แพ้ท้องมันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมนะคะ เพิ่งรู้สึกในสัปดาห์นี้นะคะ อาการแพ้ท้องเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวออยมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ เอ่อ คือเมื่อวานเนี้ย ตอนแรกตั้งใจจะไลฟ์ เพราะว่าเมื่อวานจะครบเจ็ดวีคพอดีนะคะ ไปพบคุณหมอมาแล้วคุณหมอบอกอายุครรภ์ที่โอเค ตกลงกันว่า เอ่อ วันที่ไปพบคุณหมอเนี่ย หกวีคหกวัน เออ หกวีคหกวันนะคะ เอ่อ เมื่อวานเนี่ยก็จะครบเจ็ดวีคพอดี แต่ว่าออยทำวิดีโอไลฟ์ เอ่อ อัปเดตทุกๆวีคมาถึง อันเนี้ยเป็นวีคที่หก ก็เอาเป็นว่าอัปเดตย้อนหลังละกันเนาะนะคะ อัปเดตย้อนหลังก็เป็นช่วงหกวีคเนี่ยที่ผ่านมาที่ ที่เป็นหกวีคเนี่ยนะคะ มีอาการอะไรบ้างนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะ เอ่อ เมื่อวันพุธเนี่ยไปพบหมอ ไปพบคุณหมอมานะคะ แล้วก็มีการ Ultrasound แล้วก็คุยกับคุณหมอนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุยเรื่องอะไรบ้าง อืม กลับมาไหมนะคะ มันเหมือนกับว่า เออ มันจะออกไปนิดนึง ตอนนี้กลับมา อ้าว ยังอยู่ ยังต่อไหม เดี๋ยวขอกดดูนิดนึงนะคะ ก็ ก็ลองพูดไปก่อนละกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ ตอนแรกจะใช้โน้ตบุ๊กไลฟ์ค่ะ แล้วเหมือนกับว่าโปรแกรมมันมีปัญหานะคะ ก็เลย เออ ใช้โทรศัพท์ไลฟ์ละกันนะ เอ่อ ก็อาการสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ อาการสำหรับวีคนี้เนี่ย วีคที่หก เอ่อ รู้เลยว่าแพ้ท้องคืออะไรนะคะ คืออย่างนี้ มันเกิดอาการตื่นเช้ามาแล้วมันผะอืดผะอมนะคะ เป็นเมื่อประมาณ เอ่อ วันจันทร์ วันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึก อุ๊ย เหมือนมันผะอืดผะอมอะ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะคะ แค่รู้สึกว่าทานอาหารไม่ลง พอทานอาหารไม่ลงแล้วเราก็ไม่เอาอะ ไม่อยากทานทานไม่ลงใช่ปะ แล้วก็เลยไม่ทานอาหารเช้าไปวันนั้น วันแรกเลยนะคะ ที่รู้สึก เอ้ย นี่คืออาการแพ้ท้องหรือเปล่า ก็ เอ่อ จนสายเกือบเที่ยง มันก็รู้สึกหิวไง เราไม่ได้ทานข้าวเช้าใช่ไหม มันก็รู้สึกหิวจนรู้สึกแสบท้องนะคะ แสบท้องแล้วทีนี้ เวลาแสบท้องเนี่ยเหมือนท้องมันป่วนๆอะพอท้องมันป่วนๆแล้วรู้สึกอยากจะอ้วกอยากจะอาเจียนนะคะ ก็เลยเอ่ออกอากไปสักนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ มันไม่มีอะไรจะออกไง ไม่ได้ออกมาเป็นเศษอาหารหรือว่าอะไรนะ คือออกมาเป็นน้ำย่อยอะ อืม นะคะ ก็ออกมาเป็นน้ำที่ดื่มไปแล้วก็น้ำย่อยนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแบบเศษอาหารหรือว่าอ้วกแบบแหงเมาอะไรอย่างนั้นนะ เออ นะคะ ก็จะมีอาการผะอืดผะอม อันนี้เป็นมาเกือบทั้งสัปดาห์ อืม เป็นแบบนี้มาเกือบทั้งสัปดาห์ เอ่อ เวลาที่จะเป็นเนี่ยเป็นระหว่างวัน ตอนกลางคืนเรานอนหลับเราไม่รู้สึกอยู่แล้วล่ะ ไม่เคยตื่นมา มีแต่ตื่นมาฉี่นะคะ ตื่นมาฉี่เนี่ย อืม ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้จะฉี่ คืนละครั้งนะคะ แต่ก็มีบ้างที่คืนละสองครั้งแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อช่วงกลางวัน บางวันก็จะมาแต่เช้าเลยนะ ไออาการผะอืดผะอม อาการเวียนศีรษะไหม ไม่ค่อยเวียนศีรษะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแบบพอเราหิวมันก็เลยทำให้เวียนหัวไงนะคะ ก็ มันหิวเพราะว่าเราเกิดอาการผะอืดผะอมทานอาหารไม่ลงอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ มันจะมาบางวันมาช่วงเช้าเป็นแต่เช้าเลย แต่บางวันตื่นเช้ามาไม่เป็นอะไรนะคะ แต่พอตกเย็นมาทานอะไรไม่ได้นะคะ เหม็นไปทุกอย่าง อย่างเมื่อวานคุณสามีเขาก็หวังดี กลับมาบ้านมาทำอาหารให้ ยิ่งได้กลิ่นอาหารยิ่งแบบ อืม ไม่อยากจะกินอะไรเลยนะคะ ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าตอนเย็นหลังเลิกงานแล้วเนี่ยจะไปกิน เอ่อ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยว เออ อยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบปรุง อื้อหือ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นิดนึงนะ แล้วก็มันก็จะได้สดชื่นไง เนาะ คนเป็นอาการแบบเนี้ย พอได้กินอาหารรสชาติแบบเนี้ย มันจะรู้สึกสดชื่นขึ้นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก นะคะ อยากจะกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ เอ่อ สวัสดีค่ะ มีคุณรัต รัชดาพรนะคะ มาทักทายสวัสดีนะคะ อ่ะ เอ่อ ชวนคุยกัน <laughs> นิดนึง อัปเดต เอ่อ วีคที่หกในการตั้งครรภ์นะคะ จริงๆเนี่ยตอนนี้เข้าวีคเจ็ดแล้วนะ แต่ว่าลองลองพูดถึง เอ่อ วีคที่หกที่ผ่านมาว่ามีอาการอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ทั้งสัปดาห์แพ้ท้อง เออ นะคะ ก็คือครั้งแรกแหละ <laughs> ที่แพ้ท้อง เห่อเห่อนิดนึง ถามว่าหนักไหม ออยก็ว่าไม่หนักนะ มัน มันคืออยู่ในระดับที่ทนไหว แต่ว่ามันก็แบบ โอ้โห ยังไงอะ มันรู้สึกไม่สบายอะ มันรู้สึกแบบ อืม พลานเอาอารมณ์ไม่ค่อยดีกันไปใหญ่ คือเราอยากจะทำอะไรก็ ทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อืม อย่าง เมื่อวานเนี้ยกลับมาบ้าน ตอนแรกนะ คิดว่า เอ่อ ถ้าไป ถ้าได้ไปทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แล้วกลับมาก็คิดว่าจะมาไลฟ์ต่อได้ไง แล้วหลังจากไลฟ์ต่อยังมีต้อง ต้องมีไลฟ์สอนภาษาญี่ปุ่นน้องๆในกลุ่ม เอ่อ ในอีกกลุ่มของ Facebook อีกด้วยนะคะ ก็คุณสามีโทรมาบอกว่าไม่ต้องไปกินข้างนอก กลับมาบ้านเดี๋ยวทำอะไรให้กิน มีปลา มีอะไร โห เฮียแกทำเยอะมาก แล้วยิ่งทำยิ่งแบบได้กินอาหารทานอะไรไม่ลงเลยสรุปนะคะ ก็ เอ่อ ไม่ได้ไลฟ์ อัปเดต แต่ว่าก็ยังต้องไลฟ์สอนภาษาญี่ปุ่น คือสอนไปก็จะอ้วกไปอะ คิดดูดิ แล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยไม่โอเคอะนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงแบบหนักมากก็ยังทนไหวนะคะ อย่างวันนี้ <laughs> ก็จัดการไปแล้วที่ทำงานนะคะ อืม จัดการไปแล้วที่ทำงานคือแอบงีบในที่ทำงานไง แล้วงีบตั้งแต่สิบ สิบโมงครึ่งจนถึงบ่าย เลยเวลา <laughs> เลยเวลา เลยเวลาพักเที่ยง ก็เลยไม่ได้ทานข้าวเที่ยง เอ่อ แล้วรู้สึกไม่ค่อยหิวด้วย ก็เลยไปดื่มนม พอดื่มนมแล้วเหมือนกับว่าเวียนหัวเลยอะ แล้วก็ไปอ้วกมานะคะ <laughs> เออ คนที่ทำงานก็แบบฮือฮากันใหญ่เลยเกิดอะไรขึ้นใครอะใครอะ อยู่ในห้องน้ำปิดประตูแล้ว เอ่อ อยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ เอ่อ เมาส์กันใหญ่ใครอะใครอะนะคะ อืม ก็นะ อาการแพ้ท้องนะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องเลือดออกนะคะ เรื่องเลือดออกเนี่ย ออยมีวัน มีอยู่วันหนึ่งในวีคที่ห้า มีอยู่วันหนึ่งที่เลือดออกนะ แล้วก็ไม่ได้ไปพบคุณหมอ แต่ว่าโทรไปคุณหมอก็บอกว่าให้นอนเฉยๆนะ อย่าเดินเยอะ ยิ่งเดินเลือดจะออก ถ้ามันออกเยอะค่อยไปหาหมอนะคะ ก็ไม่ออกอีกเลยนะคะ จนผ่านมาอีกห้าวัน จนผ่านมาอีกห้าวัน ตื่นเช้ามาก็คือในวีคที่หกเนี่ยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งตื่นเช้ามาแล้วพบเลือดติดกางเกง อืม เป็นเลือดสีน้ำตาลนี่แหละเหมือนเดิมนะคะ ก็ตกใจ แต่ว่ารู้สึกไม่ ไม่ ไม่เท่าครั้งแรกนะคะ เออ ก็ ก็แค่ลองดูว่า ลองดูว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า ก็ไม่มานะคะ ก็มีอยู่ครั้งเดียว สรุปก็เลือดออกสองวัน ห่างกันห้าวันนะคะ ก็ เออ ไม่มีอาการปวดท้องนะคะ ไม่มีอาการปวดท้องก็ฉีดยาต่อปกตินะคะ แล้วก็อาการเจ็บคัดหน้าอกก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องนะคะ อาการเจ็บคัดหน้าอกก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่วนผื่นคันที่ออยเคยเล่าให้ฟังว่าช่วงแรกๆที่มันขึ้นเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ หายแล้วไม่คันแล้วเนาะ อืม เอ่อ เล่าเรื่องที่ไป Ultrasound ละกันนะคะ เล่าเรื่องที่ไป Ultrasound เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เอ่อ ก็ไปที่หน่วยนะคะ แล้วก็พยายามไปให้ได้คิวแรกๆนะ ก็ได้คิวแรกจริงๆ แต่คุณหมอเรามาช้าไง คุณหมออิสรินจะมาช้านิดนึง เอ่อ ห้องสี่เนี่ย คุณหมอห้องสี่เรียกตรวจไปแล้วประมาณ สิบยี่สิบ กว่าคนนะคะ คุณหมออิสรินเพิ่งมานะ ก็ อืม โอเค ก็ถือว่า เอ่อ โอเคอะนะ ก็พอไปซาวแล้วเนี่ย ก็ได้เรียกซาวเป็นคิวที่สอง อ่า เรียกซาวเป็นคิวที่สอง ตอนที่ซาวเนี่ยตกใจ ตกใจนิดนึง เพราะว่าคาดว่า คาดไว้ว่าจะเห็นเป็นตัวตัวเลยไง อ่า นะคะ จะเห็นเป็นตัวตัวเลย แต่ว่าคุณหมอเขาเสียบกล้องเข้าไปใช่ไหม แล้วออยก็เห็นว่า เฮ้ย มันมีกลมๆดำๆ แต่มันยังไม่เห็นอะไรตรงกลางเลยนะคะ คุณหมอเขาก็เลื่อนกล้องไปเลื่อนกล้องมาสักพักหนึ่งอะ ใจเริ่มแป้ว เฮ้ย ทำไมมันไม่มีอะไรเลย ทำไมเป็นกลมๆดำๆโล่งเลยอะนะคะ ก็เลย เอ่อ สักพักหนึ่งก็เจอนะคะ เจอ เดี๋ยวออยหาภาพขึ้นมาให้ดู อ่ะ อ่ะ เอามาอวดละกันนะคะ เป็นภาพ Ultrasound ออยไม่แน่ใจนะว่ามันจะชัดหรือเปล่า ออยใช้โทรศัพท์ไลฟ์นะคะวันนี้ อ่ะ เป็นอันนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เนาะ เออ นะ ก็ อ่า ที่เป็นถุงกลมๆเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ตัวนะ เขา เอ่อ คุณหมอบอกว่าเป็นถุงอาหารนะคะ เป็นถุงอาหาร ยังไม่ใช่ตัว เพราะว่าคุณหมอวัดเนี่ย วัดตั้งแต่ตรงนี้ ถึงตรงนี้ได้ เจ็ดจุดแปด มิลนะคะ แล้วก็ในใบเนี่ยเขียนไว้ว่ามันจะตีลังกากลับหัวหรือเปล่า เอ่อ หก week ห้า day ในใบเนี่ยเขียนหก week ห้า day แต่ตอนออยคุยกับคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่าเขาก็คิดคิดไว้นะคะว่า เออใส่ตัวอ่อน day ห้าใช่ไหม เขาก็คิดไปคิดมา วันนี้หก week หก day แล้วอ่ะแต่ในใบบอกหก week ห้า day ก็ก็ไม่เป็นไรก็ประมาณนั้นนะคะอ่าก็เอาเป็นว่าเอาตามที่คุณหมอบอกละกัน เมื่อวันที่ไปซาวหก week หก day เมื่อวานครบเจ็ด week พอดีนะคะ วันนี้ก็เจ็ด week หนึ่ง day ละ แต่ว่าอันนี้เอาอันเก่ามาอวดก่อนนะ เออให้ดูอีกครั้งหนึ่งชัดๆ ออยตอนแรกอ่ะจะไลฟ์ใช้ เอ่อ จะจะไลฟ์ใช้โน้ตบุ๊ก แต่ว่า โน้ตบุ๊กมันจะชัดกว่าไง แต่ว่าโปรแกรมมีปัญหาก็เลยต้อง เอ่อ ใช้ เอ่อ โทรศัพท์แก้ขัดไปก่อนนะคะ เอ่อ คุณหมอเขาจะวัดมาเนี่ยเขาไม่ได้วัดตรงนี้ค่ะ เขาไม่ได้วัดตรงนี้ เพราะคุณหมอบอกว่าอันนี้มันถุงอาหารนะ ไม่ใช่หัวนะ ไม่ใช่ส่วนหัวน้องนะ เป็นถุงอาหาร แล้วก็ส่วนตัวน้องเนี่ย ตรงนี้ถึงตรงนี้ยาวเจ็ดมิลนะคะ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งเป็นภาพหัวใจ เออ เออ คือแบบ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแล้วแบบดีใจมากที่มันเห็นเป็นภาพกระพริบกระพริบของหัวใจน้องอะเออนะคะ เป็นคือแบบมันจะเป็นสีขาว ขาวๆ แล้วก็กระพริบกระพริบกระพริบ เออ มันแบบ เฮ้ย มหัศจรรย์ มันคือสิ่งมหัศจรรย์ แล้วตกใจมากไปกว่านั้นก็คือ คุณหมอเขาก็เปิดลำโพงของเครื่องซาวให้ฟัง แล้วก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้น โอ้โห คือครั้งแรก คือไม่รู้ว่าจะร้องอ่ะ จะร้องเลยอ่ะ เออ นะคะ ตรงนั้น เพราะว่าตอนแรกตกใจแล้วไง เพราะว่ายังไม่เห็นอะไรในในจุดกลมๆดำๆอ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นวัดแนวนอน วัดแนวนอนน้องก็ตัวอ้วนประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมยังไม่ใช่หัวนะ อันนี้เป็นถุงอาหารอยู่นะคะ ก็ได้มาสองรูปอันนี้ อันนี้เป็นกราฟหัวใจนะคะ กราฟเสียงหัวใจเต้น ยังเต้นไม่แรงเท่าไหร่ ยังเต้นไม่แรงเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ ตัวก็ยังเล็กอยู่นะคะ เจ็ดเซนแปด เจ็ด ไม่เจ็ดเซน โอ้ย เจ็ดเซน เจ็ดมิล เจ็ดจุดแปดมิลนะคะ อืม ก็เอ่อถามคุณหมอด้วยว่าคุณหมอคะหนูมีเลือดออกสองวันนะคะเออเลือดออกสองวันห่างกันห้าวันแต่ออกไม่เยอะเป็นเลือดสีน้ำตาลอืมก็บอกคุณหมอไปคุณหมอก็บอกว่าเออมันเป็นเพราะว่าเออเนี่ยถุงตั้งครรภ์เราเนี่ยสีดำๆเนี่ยค่ะมันขยายตัวพอมันขยายตัวมันก็อาจจะมีโอกาสทำให้ ผนังมดลูกเราเนี่ยหลุดลอกอืมหลุดลอกออกมานะคะก็อาจจะเป็นบางคนก็อาจจะเป็นบางคนก็อาจจะไม่เป็นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่อืม นะก็คุณหมอก็สั่งยาต่อนะคะสั่งยาต่อเหมือนเดิมสี่ตัวทุกอย่างมีเอ่อโฟลิกนะคะวันนี้ไม่ได้เอายาขึ้นมาเนาะ <laughs> แต่จำได้หมดแล้วยาอะไรนะคะมีโฟลิกแล้วก็มีดูฟาสตันนะคะแล้วก็เอสโตเฟมแล้วก็ยาสอดโคโลเจสอ่ะไซโคลเจสเหมือนเดิมนะคะสอดต่อตาม เวลาตามระเบียบเหมือนเดิมนะคะอืม เอ่อจ่ายค่ายาไปก็ สามพันสองร้อย กว่าบาทค่าซาวอีกเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทก็ประมาณนี้นะคะอืม โอเคเนาะอืมนะคะสวัสดีค่ะคุณพอมแพมนะคะอืม โอเคไหมเอ่อออยอาจจะอวดพุงไม่ถนัดนิดนึงนะคะเดี๋ยวออย ตอนแรกเซตฉากไว้ว่าจะต้องใช้เอ่อ โน้ตบุ๊ก ไลฟ์ไงแต่ว่าอันนี้ใช้เป็นโทรศัพท์นะ อ่ะโอเคอวดพุงแล้วกันพุงเนี่ยเล็กลงกว่าครั้งแรกที่มาไลฟ์อีก <laughs> เพราะว่าวันนั้นทานเยอะไปหน่อยนะคะพุงตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้เจ็ด เจ็ด วีคเนาะเออเจ็ด วีคก็ประมาณนี้เนาะ เออ มันมันไม่ใช่อ๋อ มันไม่ใช่ใหญ่อะไรหรอก <laughs> ใหญ่ไขมัน อ่าโอเคไหมนะคะก็สำหรับวันนี้ออยก็มาไลฟ์ เอ่ออัปเดตนะคะการตั้งครรภ์ในวีคที่หกมีอะไรบ้างแพ้ท้อง <laughs> เริ่มแพ้ท้องนะคะในวีคที่เจ็ดเนี่ยยังไม่ได้นัดพบคุณหมอจะไปอีกที อีกวีคถัดไปนะคะไปพบคุณหมอแล้วมีอาการอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีละกันนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยถามมาเสมอนะคะเอ่อก็ถ้ายังไงช่วยเป็นกำลังใจก็กดไลค์ เพจนะคะหรือว่าเข้าไปเอ่อ subscribe ใน YouTube ก็ได้ใน YouTube ออยจะทำเป็นคลิปตัดออกมาเป็นสั้นๆนะคะจะได้เอ่อดูง่ายเนาะแล้วก็มีเรื่องของเอ่อความคิดเห็นส่วนตัวนะก็คือแนะนำเรื่องเอ่อ การปฏิบัติตัวยังไงหลังใส่ตัวอ่อนให้ติดกระตุ้นไข่ยังไงให้ได้ไข่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองลองเข้าไปดูในเอ่อ channel YouTube เดี๋ยวออยทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะคะหลังไลฟ์เสร็จวันนี้ออยต้องไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วเดี๋ยววีคหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ